สรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว วันที่ เก้าถึงสิบสาม สิงหาคม สองห้าหกสี่ พนักงานตรวจแรงงานได้ให้บริการรับคำร้อง ให้คำแนะนำ คำปรึกษา ตอบข้อหารือเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ตามพรบคุ้มครองแรงงาน สองห้าสี่หนึ่ง แก่นายจ้างและลูกจ้าง โดยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา นายกิตติวัฒน์ ยิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ได้ทำการมอบหมายงานให้เจ้าหน้าที่ประจำสำนักงาน ลงพื้นที่สำรวจเพื่อให้การช่วยเหลือแรงงาน กลุ่มเปราะบาง และกลุ่มผู้สูงอายุ ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเย็น อำเภอวังสมบูรณ์ อำเภอวัฒนานคร และอำเภออรัญประเทศ จำนวน สามสิบ แห่ง ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
นอกจากนี้ นายกิตติวัฒน์ ยิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ได้ดำเนินการติดตามการจัดทำมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal แนวทางการจัดทำ เอฟ เอ ไอ หรือโรงพยาบาลสนามในโรงงานหรือสถานประกอบกิจการ และมาตรการการเดินทาง เคลื่อนย้ายระหว่างที่พัก และสถานที่ทำงานภายใต้การกำกับควบคุม
พร้อมทั้งได้ดำเนินการติดตามการจัดทำมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ Bubble and Seal แนวทางการจัดทำ เอฟ เอ ไอ หรือโรงพยาบาลสนาม
จำนวน ห้า แห่ง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบกิจการเป็นอย่างดี
สสค.สระแก้ว คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน นอกจากนี้นะคะ อย่าลืมมาติดตามข่าวสารแรงงานได้ที่ช่องทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube ของสำนักงานเรานะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ